สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเลยนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเปิดตัวนะจ๊ะ เป็นคลิปแรกเลยที่ข่อยจะลองมาเฮ็ด YouTube เบิ่งเนาะจ๊ะเนาะ คือบ่คือจั่งใดก็ติชมกันเข้ามาได้เด้อจ้ะเด้อ ก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สิพามากินขนมเส้นจ้ะ ข่อยเฮ็ดขนมจีนน้ำยาป่าปลานิลจ้ะ ใส่สองหัวใหญ่ๆ เลยจ้ะ พอบ่ซั้นเอาอีกอันหนึ่ง ข่อยกินหลาย <laughs> จ้ะ ผักเฮาก็มีบ่กี่อย่างดอกจ้ะพี่น้อง อันนี้ข่อยก็ไปเก็บมาผักเกษตร นี่อิหยังก่อนนี่ ผักเกษตรน้ำ ผักเกษตรอ่อน อันนี้ผักอิหยังก่อนเหรอ ผักอิหยังบุล่ะ ข่อยก็บ่จักละ โอ้ย เหี่ย น้ำยาปลานิลข้นๆ เลยจ้า ปลานิลตัวใหญ่ๆ เบิ่งเด้อล่ะพี่น้อง <laughs> จะเป็นบ่คัก มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ข่อยก็ลองเฮ็ดเบิ่ง คือบ่คือ ก็เบิ่งกันเด้อจ้าเด้อ ซอยเบิ่งซอยข่อยแหน่ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ข่อยแหน่เด้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข่อยนะจ้าเนาะ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้า ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้าเด้อ น้ำยายังฮ้อนๆ จ้ะ อยากเฮ็ดแต่โดนแล้วจ้ะ ก็ยังบ่ทันได้กล้าเฮ็ด ยังอายกล้องอยู่ กระชายจ้ะ ซดน้ำมันก่อนนะ อ้าย แซ่บคักทุกคน เผ็ดเติบอยู่เด้นี่ ขนมเส้นก็เป็นสีแข็งๆ จั่งใดบุพี่น้อง เบิ่งแหน่ เป็นแข็งๆ ข้อยก็เฮ็ดไปซั้นล่ะพี่น้อง ได้เงินหรือบ่ได้เงินข้อยก็บ่ซีเรียสพี่น้อง ข้อยเฮ็ดเพื่อความสุข ความสนุกของ ได้แบบว่าเฮ็ดอิหยังใหม่ๆ เนาะจ้ะเนาะ อยากลองเฮ็ด ว่าเจ้าของจะกล้าเฮ็ดส่ำใด เฮ็ดไปนะจ๊ะ เพราะว่าข้อยมักแบบว่ากินอิหยังแบบนี้อยู่แล้ว นัว นัว นัวคัก มันมันปลาไหม ปลานิลน่ะ เริ่มเผ็ดแล้วนะ ขนมเส้นบ่ค่อยแตกแหมทุกคน ขนมเส้นบ่ค่อยแตก มันยังเป็นก้อนอยู่ ข้อยซื้อแบบเป็นเข่งมา <laughs> อากาศก็ร้อนๆ แต่งตัวบ่ค่อยสุภาพปานใดเด้อพี่น้อง ข้อยร้อน น้ำยาแซ่บคัก ตอนแรกก็ว่าสิเฮ็ดน้ำยากะทิ คืออยากกินน้ำยากะทิว่าซั่น บัดเฮ็ดน้ำยาแล้วแล้ว โอ้ บัดสิเฮ็ดน้ำยา เอ้า บ่มีกะทิพี่น้อง ลืมซื้อกะทิบ่พอเด้อ ลืมซื้อฮอดข้าวปุ้น ข้อยเฮ็ดน้ำยาจนแล้วแล้ว ข้อยได้ไปซื้อข้าวปุ้นอีกใหม่ ได้ไปตลาดอีกรอบนึงอะ แล้วก็เป็นบ้าคัก ขี้หลงขี้ลืม ขนมเส้นบ่แตกน้ำยา ผักกระเฉดอ่อนๆ หลายหลาย ข้อยไปเก็บมื้อนี้ มีทุกต้นจ้ะ กำลังอ่อนๆ เลย ซดน้ำ กินไปกินมาก็เป็นสีเผ็ดๆ แล้วล่ะ กินน้ำก่อน กินต่อจ้ะ โอ้ย ข้อยนายขนมเส้นมันบ่แตก ถืกน้ำยาแล้วบ่แตก ขนมเส้นสามหัวใหญ่เด้อพี่น้อง ข้อยกินเทื่อละจั่งซี้ล่ะ ถ้วยใหญ่ ข้อยเฮ็ด 2 โล เฮ็ดแต่ละเทื่อหมด 2 โล 3 โล โอ้ย ดีดใส่ตาซะเนาะ ปกติคันข้อยกินข้อยจะมีผักบุ้งลวก ผักกันจองลวก พี่น้อง ข้อยมักมัก ข้อยไปหาตลาดผัดบ่มี มีอยู่มันหั้นบ่ค่อยงาม ผักบุ้งนาก็แบบว่าแก่ๆ บ่ค่อยอ่อน ยอดบ่ขาว ข้อยก็บ่เอา ข้อยบ่มัก มันแข็ง ผักกันจองคือกัน แข็ง แก่โพด เลยบ่ได้กินจ้อย ต้องกระชาย <coughs> อ่ะ มากกว่าพริก นี่ก็เป็นคลิปแรกเนาะจ้ะเนาะ กะสิบ่ทันได้เก่งปานใด ถ้าทุกคนเบิ่งแล้ว เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาติมาชมกันได้เด้อจ้า ข้อยสิได้เอาไปแก้ไข <laughs> เฮ็ดคลิปให้มันแบบน่าเบิ่ง เฮ็ดคลิปให้มันดีๆ กว่าเก่าเนาะจ้ะเนาะ ขอฝากช่องน้อยๆ ไว้นำแหน่เด้อจ้ะเด้อ สำหรับช่องยายสุบรรณพาแซ่บ <laughs> ยายสุบรรณพาแซ่บ ยายสุบรรณเป็นคนศรีสะเกษเด้อจ้ะ เป็นคนกันทรลักษ์ อยู่ใกล้เขาพระวิหารนั่นแหละพี่น้อง คนกันทรลักษ์เด้อ เว้ากินไปกินไปนี่ล่ะจ้ะ ศรีสะเกษกันเอง ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะ กดติดตามไว้ให้แหน่เด้อจ้ะเด้อ อาจสิขอบพระคุณหลายๆ <coughs> เริ่มสิอิ่มแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ อ่อนๆ จั่งซี้แต่ว่าบ่ขมเด้อพี่น้อง แซ่บอยู่ อยู่แถวหม่องข้อยอยู่บ่อึดบ่อยากผักเกษตร บ่ได้ซื้อกินดอก หาเลาะเก็บเอาโลด แซ่บคักทุกคน เสียดายข้อยบ่ได้ใส่ตีนไก่ พ่อบ้านลาวบ่มัก ถ้าจะใส่ตีนไก่ข้อยต้องต้มแยกจ้ะ ข้อยนี่มักคัก เอามาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ มันฟินคือหยังจ้ะ โอเคจ้าพี่น้อง จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อจ้า ฝากช่องน้อยๆ แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ข้อยแหน่เด้อจ้า ช่องน้อยๆ บ่ทันมีไผติดตามเลย <laughs> เป็นคลิปแรกจ้ะ คลิปแรก คลิปข้อยก็จะเป็นประมาณแบบคลิปเกี่ยวกับการกินเด้อจ้ะเนาะ เพราะว่าข้อยมักกินพี่น้อง ข้อยมักกินเกี่ยวกับเส้นเนี่ย เดี๋ยวรอบหน้าจะมาเฮ็ดอันคลิปกินส้มตำจ้ะ ส้มตำกุ้งสด จ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย